สวัสดีครับทุกคนวันนี้เช่นเคยนะครับก็มีเรื่องแคลงใจนะครับแล้วก็อยากจะมาแจกแจงนะครับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องสำหรับคนไทยที่อยู่นิวยอร์กมากที่สุดเลยนะครับ วันนี้นักสื่อได้ดูวิดีโอคลิปจากช่องข่าว News1 มีการพูดถึงข่าวสารเกี่ยวกับดร.ปีเตอร์นะครับหรือพี่หมอปีเตอร์นั่นเองนะครับพี่หมอสวัสดีครับแหมพี่หมอคนเก่งของผมนะครับด้วยความที่พี่หมอเป็นคนดีแล้วก็รักษาคนไทยในนิวยอร์กค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวก็เป็นการอุบัติเหตุที่จะต้องมีการติดเชื้อบ้างนะครับยังไงก็เอาใจช่วยให้พี่หมอผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับข้อมูลที่ทางช่องข่าว News1 นะครับที่เมืองไทยได้เอาไปเผยแพร่นะมีคลิปเสียงของพี่หมอปีเตอร์นะครับพูดถึงสถานการณ์ของการตรวจโรคโควิด -19 สำหรับผู้ป่วยคนไทยนั่นเองที่อยู่ที่นี่นะครับสำหรับคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรบ้างที่ผมอยากจะแจกแจงนะครับเอาเป็นว่าเป็นการติเพื่อก่อกันแล้วกันครับผมทราบนะครับทางสายข่าวนักข่าวเมืองไทยหลายๆคนแหมบางทีหลายๆคนคงจะยุ่งนะครับโดยสถานการณ์ข่าวตอนนี้คงจะมีการตัดต่อข่าวหลายข่าวเลยทีเดียวแล้วก็มีการแปลข้อมูลผิดพลาดนะครับเดี๋ยวผมจะฝากคลิปนะครับในคลิปของอันนี้เลยของข่าวที่คุณลงไปนี่เองนะครับทางช่อง News1
ที่ผมตรวจมานี่ประมาณทั้งหมดนะครับทั้งหมดนี่มา2อาทิตย์เนี่ยก็คิดว่าประมาณ100กว่าคนนะครับคลินิกเล็กๆของผมเนี่ยนะครับที่ตรวจมานี่ตอนนี้ มีมากกว่า80คนที่ติดโควิด
ตรงนี้นะครับถ้าคนหลายๆคนย้ำนะครับดูแล้วนะครับก็จะเห็นว่าพี่หมอปีเตอร์ได้บอกว่ามีการตรวจคน100กว่าคนและติดมากกว่า80คนใช่ไหมครับ ผมไม่ทราบว่าการตรวจโควิด -19 ที่เมืองไทยเป็นยังไงนะครับและผมก็ไม่เคยได้ไปตรวจผมทราบมาจากเพื่อนของทางเพื่อนฝรั่งของผมที่นี่นะครับที่มีอาการเป็นคนที่น่าสงสัยที่จะมีเชื้อโควิด -19 ทีนี้ทางฝั่งอเมริกาของเราเขาก็จะมีเกณฑ์การตรวจโดยการที่ว่าจะต้องมี check box นะครับในการตรวจว่าคุณมีอาการอะไรบ้างและพอคุณเข้าข่ายในอาการเหล่านั้นนะครับก็ถึงจะมีการตรวจจริงซึ่งผมมีความเชื่อว่านะครับพี่หมอปีเตอร์ก็จะ follow นะครับมีการลักษณะในการดำเนินการเดียวกันซึ่งเรามาตีความหมายกับคำพูดของพี่หมอปีเตอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งที่พี่หมอบอกว่ามีผู้มาตรวจ100กว่าคนแล้วก็ติดเชื้อ80กว่าคนนะครับและทางด้านทางข่าวคลิปนี้นะครับก็ได้ไปเอ่ยถึงว่าในการพาดหัวไปเลยบอกว่าเนี่ยครับบอกว่าคนไทยที่นี่ติดไปแล้ว 80%
Oh my God!
ซึ่งฟังดูแล้วแบบ ฟังดูแล้วใจหายไหมครับบอกว่าหลายๆคนแบบว่าใจหายนะครับผมอยากจะชี้แจงนิดนึงนะครับว่าข้อนี้มีผลร้ายที่ส่งผลให้กับคนไทยที่อยู่อเมริกาหรือว่านิวยอร์กนะครับค่อนข้างจะมีผล2ส่วนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนแรกนะครับพวกผมหรือว่าน้องๆคนไหนที่มาเรียนหนังสือนะครับแล้วก็มีบุคคลที่เขารักนะครับอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่นะครับพอฟังข่าวนี้แหละครับเขาก็จะตกอกตกใจกันพอเห็นสภาพอย่างนี้แล้วนะครับก็ดูว่าอย่างกับที่บอกนะครับคืออย่างกับนิวยอร์กเป็นเมืองซอมบี้ไปเรียบร้อยแล้วเดินไปบนถนนเนี่ยลูกหลานเราหรือว่าแบบญาติพี่น้องหรือเพื่อนคนที่รักของเราเนี่ยจะเดินออกไปนอกบ้านแล้วจะแบบเป็นซอมบี้ไปเลยแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมอยากจะใคร่ครวญบอกนักข่าวที่คนเมืองไทยนิดนึงนะครับว่าจะเขียนข่าวจะพูด ลักษณะข่าวออกไปเป็นยังไงที่พาดพิงถึงนิวยอร์กนะครับก็กรุณาให้อยากจะให้ละเอียดขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ดูการบ้านทำการบ้านกันอีกสักหน่อยนึงครับเพื่อที่จะได้ให้ความข้อข้องใจได้ว่าแบบว่าข่าวตัวเนี้ยออกมามันมีความผิดพลาดหรือเปล่าตรวจเจอ80กว่าคนงั้นก็แสดงว่าหมายความว่าบุคคลที่100กว่าคนบุคคลนี้เปอร์เซ็นต์ของการที่ออกอาการตรวจเจอ80กว่าคนก็ไม่ได้แปลว่า 80% ถูกไหมครับ เพราะว่าจำนวนคนที่อยู่นิวยอร์กผมไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ผมก็ทำ research แล้วก็ไปเช็คดูนะครับใน Facebook Page นะครับของคนไทยที่อยู่ในนิวยอร์กต่างๆนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นใน Facebook Page ของคนไทยที่อยู่ที่ชื่อว่า Thai Community in New York นะครับ ก็มีสมาชิกทั้งหมด 1,813 คน 1,813 คนทีเนี้ย 1,813 คน ทีนี้ผมไปดูอีกนะครับในชุมชนใน Facebook Group ที่ชื่อว่าบ้านคนไทยในนิวยอร์ก อันนี้มีจำนวนคนไทยที่อยู่ในนั้นเป็นสมาชิกอยู่ทั้งหมด 21,521 คน ซึ่งเอาง่ายๆตีซะมีจำนวนคนที่ไทยที่อยู่นิวยอร์กชัวร์เลยในนิวยอร์กซิตี้นะครับก็น่าจะมากกว่า 2,000 คนถูกไหมครับ อย่างน้อย ถ้าแปลว่ามีคนไทยที่อยู่ที่นี่ 2,000 คน และมีคนที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับอยู่ประมาณ 80 กว่าคนงั้นตัวเลขมันไม่ใช่ 80% ครับยังไงไม่ใช่ 80% นะครับช่วยกรุณานะครับแก้ข่าวหรือว่าช่วยยังไงช่วยบอกข้อมูลที่ถูกต้องไปด้วยนะครับเข้าสู่ข้อที่2ข้อที่2เรามาต่อกันข้อที่2มันจะมีผลลัพธ์กับพวกผมได้ยังไงผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับทางฝ่ายประเทศไทยนะครับรัฐบาลเนี่ยทำหน้าที่กันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พยายามปกป้องประเทศที่เรารักนะครับหลายๆอย่างโดยการที่จะไม่อยากให้คนต่างชาติเข้าออกอย่างง่ายๆเหมือนเดิมนะครับทีนี้การที่พวกผมคนไทยจะกลับไปที่เมืองไทยนะครับที่อยู่ที่ต่างประเทศอย่างเช่นนิวยอร์กครับตอนนี้ทางกงสุลไทยที่นี่ ก็ได้ต้องการให้พวกผมนะส่งชื่อไปเพื่อที่อยู่ใน list และเขาจะมีการคัดกรองอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องมีขั้นตอนการตรวจนะครับคือไม่ใช่ง่ายๆในการที่จะกลับการที่มีข่าวประเภทนี้ออกไปเนี่ยทำให้ส่งผลกับพวกผมหรือพวกคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าคนไทยที่เฉพาะอยู่นิวยอร์กนะครับข่าวตัวเลขนิวยอร์กเยอะอยู่แล้วครับการสำหรับคนที่ติดผมไม่เถียงนะครับแต่พอทางฝั่งข่าว News1 ปล่อยออกไปเป็นลักษณะว่าคนไทยที่อยู่ที่นี่ 80% ติด ทีเนี้ยกลายเป็นว่าถ้าเกิดทางฝ่ายรัฐบาลเขาฟังแบบผ่านๆนะครับเขาก็จะเอาตีความจากตรงนั้นไปได้ว่าอ่ะจริงๆแล้วโอ้โหติดกันเยอะงั้นพวกที่ส่งเอกสารมาจะมีปัญหาไหมหรือว่าจริงๆแล้วติดไม่ติดจริงหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบจำนวนติดน่ากลัวขนาดนี้เขาก็พอมีจำนวนติดที่คุณออกข่าวไปว่า 80% ว่าคนไทยเป็น 80% ทีเนี้ย มันก็จะทำให้กลายเป็นว่าเขาก็อาจจะไม่อยากจะให้เราเข้าประเทศไม่อยากจะให้พวกคนของผมกลับไปทีนี้ก็จะเป็นส่งผลให้แบบบุคคลต่างๆที่อยู่ที่นี่นะที่เขามีความจำเป็นน้องๆบางคนนี้แบบว่าคิดถึงพ่อแม่นะครับหรือว่าพี่น้องคนไทยนะครับที่อยู่ในนิวยอร์กบางคนที่เขาบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้เขาว่างงานแล้วเขาตัดสินใจแล้วเขาอยากจะกลับบ้านแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะประหยัดเพราะว่าเขารู้สึกว่าเงินที่เขาพอจะมีนะครับจะกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยหรือไปต่อยอดอะไรได้นะครับก็เนี่ยพวกนี้นะครับผมส่งแรงใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ในนิวยอร์กนะครับหรือว่าในอเมริกาด้วยกันนะครับว่ายังไงก็อยากจะให้ทุกคนต่อสู้ต่อไปแล้วก็อยากจะให้ทางฝั่งข่าวที่เมืองไทยนะครับช่วยนะครับดูข่าวให้ละเอียดขึ้นอีกนิดนึงนะครับในการประชาสัมพันธ์ทีนี้พอเป็นเคสอย่างนี้นะครับก็จะได้ช่วยให้ผมมีโอกาสหรือว่าคนที่ไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับรู้สึกได้ว่าบอกว่าไม่เป็นตัวที่เป็นภาระของคนไทยที่จะกลับไปนะครับพวกเรานะครับหลายๆคนนะครับ ค่อนข้างจะปฏิบัติตามกฎนะครับของที่นี่แล้วก็ทางฝั่งของไทยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้เตรียมตัวการตรวจเช็คนะครับพวกเราพร้อมอยู่แล้วนะครับยังไงอยากจะให้มีการแก้ข่าวหรือไม่ก็นะครับในการระวังไกลการพาดหัวข่าวในอนาคตเพื่อที่จะ ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะครับเอาใจช่วยนะครับ